สวัสดีค่ะ วันนี้จีรภาชาแนลจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำการขยายพันธุ์ต้นหน้าวัวกันนะคะ วิธีขยายพันธุ์ต้นหน้าวัวก็มีหลากหลายแบบนะคะ แต่ในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำการขยายพันธุ์ต้นหน้าวัวโดยวิธีผ่าหัวนะคะ ก่อนอื่นก็เอาหินเอาดินรอบๆลำต้นออกก่อนให้หมดนะคะ พอเราได้ต้นหน้าวัวขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการผ่าเลยนะคะ เราจะผ่าในลักษณะนี้นะคะ ดูตามคลิปเลยนะคะ พอเราผ่าแล้วเราจะได้อยู่3ต้นนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการปลูก วัสดุปลูกของเราก็มีกาบมะพร้าวสับแล้วก็ดินร่วนซุยนะคะ ก็ดินเก่าของมันนั่นแหละค่ะ ส่วนเวลาเราปลูกเราก็ขุดหลุมเล็กๆก่อนนะคะ ขุดหลุมพอดีกับลำต้น แล้วก็เอาดิน กลบบริเวณลำต้น แล้วก็กดดินให้มันแน่นนะคะ ปลูกเสร็จแล้วก็เอากาบมะพร้าวสับมาโรยด้านหน้านะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม และอีกอย่างก็เพื่อเวลาเรารดน้ำ กาบมะพร้าวมันจะซับน้ำไม่ทำให้หน้าดินแห้งนะคะ
Invincible.
พอปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปเก็บในที่แสงแดดรำไรนะคะ ส่วนการรดน้ำเรารดเฉพาะตอนเย็นนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปและสาระดีๆที่จีรภาชาแนลนำมาฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ